ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ เอ่อ <laughs> เอ่อขอกราบสวัสดีกับเอ่อท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะและในวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเอ่อ MineRyder นะครับนะและในวันนี้นะเราจะมาสอนระบบ เอ่อต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับนะที่ต้องจำเป็นนะครับนะที่ต้องจำเป็นด้วยอ่าโอเคเอ่อ
โอเคครับสำหรับครับผม
ระบบนะครับเราจะมาสอนในเรื่องในการกด C นะครับเป็นระบบพิเศษนะครับนะต่อไปฮะให้เราเข้าไปที่ระบบ Up Status ครับผมต่อไปนะฮะให้เราไปดูที่ เอ่อ เอส ที อะไรนี่ เอส ที อาร์ กับ เอ จี ไอ ดี อี เอ็กซ์ กับ V วี แอล ดี นะ อี ไอ ดี <laughs> โอเคครับผมนะนะก็ status หนึ่งนะครับ อัพตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับนะท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ดีๆนะครับนะตามสไตล์ของท่านผู้ชมเลยนะแล้วต่อไปนะครับเป็นการระบบเก็บเงินครับผมนะคลิกไปที่เก็บเงินนะครับนะแล้วก็จะมีเงินที่ drop จาก monster นะครับว่า drop ได้เท่าไหร่ฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วกดฝากครับผมนะอย่างเช่นมีมีแปดบาทสองเหรียญมันก็จะบวกอัตโนมัติแล้วฮะแล้วก็ฝากฝากเข้าไป ต่อไปครับเป็นการกดถอนนะครับก็สามารถถอนได้ตามจำนวนที่เรามีครับผมนะไม่เกินนั้นครับผมนะลองถอนดูนะครับ ถอนมา หนึ่งพัน นะแล้วก็มันก็จะเด้งเข้ามาครับ หนึ่งพัน นะ โอเคครับผม ต่อไปนะให้เราไปที่เอ่อเปิดร้านค้าครับผมท่านผู้ชมสามารถเปิดร้านค้าได้ทุกคนไม่ไม่ยกเว้นอะไรนะครับผมนะ การเปิดร้านค้าสามารถใช้ทั้งเหรียญทั้ง ทั้งเงินหรือว่าอะไรแลกคงแลกของได้ครับนะในการกด เอ่ออย่างเช่นนะครับอ่าสมมติว่าตรงนี้เป็นเงินหรือว่าเป็นของแลกครับผมนะเราก็ใส่เข้าไปกะโหลกสามอันเปิดร้านค้าครับผมเปิดร้านค้าปุ๊บก็จะมีคนเอาหัวกะโหลกอะไรอย่างนี้มาแลกกับตรงนี้นะครับนะเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับคือการเดลหรือการขายของนะครับนะที่ดีระบบเรานะครับ แล้วต่อไปนะครับเป็นเอ่อ เป็นการอธิบายในการซื้อของนะครับนะแล้วก็กลับมาสำหรับร้านค้านะครับนะเรากดคลิกขวาเข้าไปแล้วกดซื้อของนะให้เราดูจำนวนเงินที่ต้องการของร้านค้านะครับนะก็มันต้องการสองร้อยหรือต้องการอะไรก็แล้วแต่นะครับนะให้เรา เราเลือกจำนวนเงินนะนี่เราจะเอาสามร้อยห้าสิบแล้วก็กดที่คลังครับผมนะ แล้วก็กดถอนเงินสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเราไม่สามารถเออถอนเงินมาห้าร้อยแล้วก็เอามาบวกเลขในนี้ได้นะครับนะไม่สามารถเลยนะอย่างเช่นมีห้าร้อยบาทในเหรียญนี้นะครับนะ จะไม่สามารถแบบ ดึงออกมาได้นะครับไม่สามารถดึงออกมาได้เพราะว่าเหรียญมันไม่ตรงกับที่ต้องการครับนะ ก็มันไม่มีระบบที่เรียกว่าการบวกลบในตัวนะครับนะก็ ทำแบบนี้นะครับนะโอเคครับผม ก็ระบบสำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะก็ขอขอบคุณที่รับชม Fanpage และติดตาม เอ่อ Fanpage หรือว่าผู้เล่นหน้าใหม่นะครับนะขอให้สนุกกับ closed beta ช่วงนี้นะครับนะใครเจอบั๊กอะไรก็ขอให้ติดต่อมาทาง Fanpage นะครับนะว่าเจออะไรบ้างนะทางเราจะให้เอ่อของรางวัลอย่างดีงามไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ
โอเคครับครับ
ว่ามีระบบอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ